อุ้ยดกคักดกแน่เบิ่งครับ แม่นต้นดูครับเบิดโถ ดกคักดกแน่เนาะ
เอาสวด
ดกคักดกแน่ครับพี่น้อง
สวด
เออดก ต้นนี้ยายบอกว่าสี่ปีครับปลูกไว้สี่ปี ครับต้นข้างในนั้นสามปีซื้อเบี้ยมาร้อยหนึ่งมาสั่น ตัวนี้เขาเหมาไปเฮ็ดไว้แล้วได้ครับ ตัวนี้เพิ่นเหมาไปเฮ็ดไว้แล้วครับ มีคนเหมาเราเราไว้แล้วแล้ววะ เบิ่งครับผมเบิดโถเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจเด้อครับผมสำหรับพี่น้องชาวสวน ปลูกไว้นาบุ้งนาบ้านก็ดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้พามาดูต้นหมากเม่านะครับผม หมากเม่าที่เขาทำไวน์กันนะครับทุกคน วันนี้มาที่กันที่อำเภอ น่าจะรวยนะครับผมใกล้ๆครับน้ำตกห้วยหลวงเด้อพี่น้อง มาเบิงบักเม่าอยู่หน้าบ้านคุณยายนะครับผม นี่ อยู่หน้าบ้านคุณยายนะครับ ตาสะอ่อนครับผมบักเม่าเด้อพี่น้อง เมืองดีละโดกแห้ง คุณยายว่าเขาเจ้ามาเหมาไปเฮ็ดเอ่อไหว้แล้วครับต้นนี้ต้นนี้มีอายุสี่ปีครับคุณยายว่า มีต้นข้างในบ้านน้ำต้นหนึ่งเดี๋ยวบ่าวเซียงจะพาไปเบิ่งต้นข้างในบ้านนะครับตัวนี้ก็เบิ่งหน่วยเบิ่งผลก่อนเนาะเบิ่งผลของต้นนี้ก่อนนะครับผม เบิ่งดิครับพี่น้องเบิ่ง คุณยายว่าต้นนี้มีอายุสี่ปีครับ เบิ่งดิล่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งข้างในพุ่น อืดโถ ดกคัก ดกคักเลยครับ แต่ผมก็บ่ได้สอบถามรายละเอียดคุณยายเท่าใดว่าเพิ่นมาเหมาจักบาทต้นจักบาทจังซี่แต่คุณยายบอกว่า
ขออนุญาตซี่แดงค่ะ
เพิ่นมาเหมาเลยครับ
ขออนุญาตซี่แดงค่ะ
ไม่ได้ผู้สาวครับอยู่นี่ครับ
เข้าวัดก่อนไหมเพื่อซักน้ำจานอะไรก่อนเอาอีกทีมงานหนึ่งที่ทำกับข้าวไว้ เดี๋ยวมันสิบ่ทัน
มาทำบุญกันครับผม
จะมาซี่แจงก็มาค่ะเดี๋ยวเอาผู้บันทึกข่าวก็ไปนี้แล้วกัน
อ่า ครับ อ่ะไปไปดูกันครับต้นนี้ก็มีอายุสามปีนะครับต้นหมากเม่านะครับผม เนาะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นเม็ดนะทุกคน ไม่ค่อยได้เป็นแถวเรียงเหมือนต้นข้างนอกต้นนี้มีอายุสามปีครับคุณยายบอก ดูครับ ตาสะอ่อนนะพี่น้องเนาะ เขาเฮ็ดยังกินสมตำมาย่าย ขัดกินสมเขาตำเลยเนาะครับ โอ้ตำใส่น้ำตาลนะ ดกดกแห้งครับดกแห้ง แม่นเคยเห็นแต่ว่าบักเหมาปลาเหมาปลา
ใช่แล้วแล้วที่มีบ้านนี่ก็จะไปซื้อต้นหมากเม่ามาปลูก
ใช่
ที่เขาเล่นบักโพไหม
มันสวยมากลูกมันสวยมากนะ เอาไหนอันนี้ดิเข้าไปถ่ายดินี่นี่นี่ นี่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  ตรงนี้นี่แม่
เอาเหรอ
นี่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 ต้นแดงๆนี่ต่ำๆนี่เออ อ่ะ ดูครับเบิดโถดกคักดกแน่เนาะ
เอาสวด
ดกคักดกแน่ครับพี่น้อง
ดกคักเนาะ สวด
เออดก ตัวนี้ยายบอกว่าสี่ปีครับปลูกไว้สี่ปี ครับต้นข้างในนั้นสามปีซื้อเบี้ยมาร้อยหนึ่งว่าซั่น ตัวนี้เขาเหมาไปเฮ็ดไว้แล้วเด้ครับ ตัวนี้เพิ่นเหมาไปเฮ็ดไว้แล้วครับ มีคนเหมาเราเราไว้แล้วแล้ววะ เบิ่งครับผมเบิดโถเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจเด้อครับผมสำหรับพี่น้องชาวสวน ปลูกไว้หน้าบ้งหน้าบ้านก็ดีครับ เบิดโถ
หมักเม่า
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ไวน์มะเม่า
นี่ คุณยายว่า เขาเหมาแล้วต้นนี้เหมาเฮ็ดไว้แล้ว เบิ่งครับ
ก่อนเขาสิเหมาเขากับฝ้าวเก็บใส่ถุง
เออ
ฝ้าวเอาถุงมาฝาก
เขาเหมาแล้วเขามัดจำยายไว้แล้วนี่
มาแม่เฒ่าแม่เซียว
เบิ่งกี่ล่ะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ยดกคักดกแน่เบิ่งครับ เออเขาเหมาแล้ว ต้นนี้มีอายุสี่ปีครับทุกคน แม่นต้นนี้มีอายุสี่ปีครับ ต้นข้าง ผม
อันนี้ก็จะเป็นบักเมา มาเม่านะฮะที่เขาไปเฮ็ดไวน์นะครับ
อ
มันจะเป็นื
ม
ผลไม้ทางยุโรป หาอย่างน้ำผางอีสานบ้านเฮาอันนี้ก็สิเอ่อต้นตอมาจากออสเตรเลีย
อืม ครับ
ต้นตอมาจากออสเตรเลีย นะครับหากินยากบ้านเฮาที่เขาไปทำไวน์มาเม่านะครับที่ส่งออกนอกก็คือต้นนี้แหละ นะครับนี่หากินยาก
สะออนที่เพิ่นที่มาปลูก
คักสะอ่อนแรง
ครับดกคักพอโล
ไว้บ้านเพิ่นเนาะ
ดกกระดกคักพอโล้บักเมาบักเมา
อุ ย บักเมาได้เสียนี่
บักเมาครับ
ธรรมดาอยู่ในป่าได้นี่แม่นบ่
ธรรมดาที่อยู่แถวยุโรปอยู่
แม่นครับ
อ๋อ
ออสเตรเลียอเมริกาอยู่โซนเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ
หากินยาก มันสิอยู่ปลูกคู่กันกับบลูเบอร์รี่อ่ะเบอร์เบอร์เบอร์รี่อะไรอะเบอร์รี่เบอร์รี่อะไรนั่นแหละ
เออ แบล็คเบอร์รี่บ่
เออเออแบบเออบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
เออบลูเบอร์รี่
ที่ไปเก็บอยู่ออสเตรเลียอยู่น้ำกัน
อืมเบิ่งเบิ่งครับทุกคน
ดกพอโล
เออตัวดกแฮงดกแฮง
เอากินกินกินโจ้นะเพื่อนกินอ่า
เป็นเชี่ยวครับ
อ๋อโชว์โชว์
กินกินโจ้นะครับ กิน
เอ๊ะเพิ่นบ่ว่าดอกแม่นบ่ครับเนี่ย
เออ เอออืมบ่ว่าครับ
อืม โอ้นั่นน่ะเจ้าของบ้านเพิ่นเออเพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่น บักบักเหมาคุณยายบ่เนี่ย
ครับหวานครับรสชาติสิออกหวานหวาน
เออหวานเอ
ออกเปรี้ยวๆหวานหวาน
อ
เนื้อสุกสิเปรี้ยวเนื้อดิบสิหวานเพราะฉะนั้นให้รีบกินตอนมัน
อืม ดิบ
ตอนมันดิบ มันจังสิหวานฝากกินไหมท่านฝากกิน
อืม ถ้า ซ้ำซ้ำนี่ไอ้นี่บ่
เอาเอา
ตัวนี้คืออ่อนแม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นครับตัวนี้
ครับ
นี่คือยังอ่อนอยู่
อันนี้ครับเดี๋ยวให้รีบกินแล้วครับ
อืม
อร่อยครับ
เดี๋ยวซ้ำนี่ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มสุกแล้ว
โอ้โหเบิ่ง
ผลสวยครับผมผลสวยมาก
อืม ตัวนี้เฮาอยู่ที่ อำเภอนาจะหลวย
อำเภอ บ้านคำชะนี
อ่า
บ้านคำชะนีอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อครับนี่
นะครับในพื้นที่ที่เสี่ยงกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะฮะ
อืม
รีบกินซะนะฮะรีบกินแล้วรีบกลับ
<laughs> แล้วรีบ
ก่อนที่บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดจะมา
ใช่ใช่ใช่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่บ่าวเซียงมาเฮ็ดบุญครับทำบุญกับเอื้อยครับมา เบิ่งบรรยากาศครับบักเมา บักเมาอยู่หน้าบ้านคุณยายเลยครับนี่ นี่บักเมาอยู่หน้าบ้านคุณยายครับ
โอ้เด็ดดกเนาะแม่เนาะ
ดกเนาะครับนี่
ป้าพูดนะต้นนั้นก็มีน่ะ
ป๊าดโธ่
โอ้เห็นส้มเนี่ย
โอ้ปลาปลาเป็น
คัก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 เบิ่งขออนุญาตครับขออนุญาต
เฮ้ยแม่มาจะใส่น่ะ
โอ้ยเบิ่งครับต้นข้างในนี่
กินน่ะเพิ่นสิเอาเบี้ยมาปลูกเอง
ดก เอ
นี่กำลังป้ลูกนี่เบี้ยตัวนี้
ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ
สามปีป่ะแม่
เบิ่ง
มีสองต้นนะฮะทั้งประเทศไทยมีจะมีอยู่
อ่า
นี่กำลังปลูกตัวนี้
สองต้น นะครับ เนี่ยครับ
แล้วเบี้ยมาปลูกเอง
เรามีเบี้ยด้วยครับอ่ะต้นที่สี่มาแล้วต้นที่
ใช่ครับ
ตัวนี้
สามมาแล้วครับ
เบี้ยน้อยๆ
ต้นซื้อ
อ๋อ
อยากกินไว้คือซื้อนั่นน่ะต้นละร้อย
จักปีครับนี่
สามปีว่าติแม่
สามปีอันนี้
สามปีได้กินต้นนั้นนั่น
ต้นต้น
เนี่ยสามปี อันนี้จะปีแม่เนี่ยสี่ปี
สี่ปี
ต้นต้นนี้อายุสามปีครับ
อ่านะครับ อันนี้สามปีนะครับ
สองปีเป็น
อืมเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ
ครับ
สามเป็นดก
อันนี้กำลัง
บักเมาครับ
กำลังเอ่อ
กำลังพอกินบ่ครับนี่ซ้ำนี่
กินครับ
สุกต้องสุกเลยมันจะดำปืน
อืม
แม่เอาไปอย่างสูงไม่อะไรแม่เอาไปอย่าง
โซ่ละ
แม่เอาไปอย่าง
เจ้าอันนั้น
เอาไปเสือว่ะ
เมาเอาแล้ว
อ๋อ
โอ้ไปเฮ็ดไวน์
แม่นเฮ็ดไวน์ตัวของเมานี่เฮ็ดไวน์ตัวไวน์พื้นบ้านเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งต้นข้างในที่เขาไปถ่ายเมื่อกี้นี่อายุสามปีครับผมคุณยายเพิ่นว่าซื้อเบี้ยมาครับ
เบี้ยต้นเบี้ยละร้อย
เบี้ยละร้อยยายบอกว่าซื้อเบี้ยละร้อย
มาจงเป็นไว้
นี่ก็ดกคือกันแฮงครับ
ถ้าติดมันก็เป็นโหลด
โอ้
มันทำว่าโซ่หมากคือตัวนั้นมันสิ
แม่นครับ
หมากตัวนี้
แม่น
ใบมันตกตัวนั้นสิโซ่ดี
เบิ่ง สุดยอดเลยครับอยู่อืมเออแต่อยู่น่าจะรวยครับคักคักคักพี่น้องคัก
กับข้าวต้องอุ่นไหมเนี่ยพะแนงอุ่นไหม
อันนี้อะไรลาบเหรอ
พะแนงไงหลังรถอ่ะ
ลาบเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำ
อืมตัวนี้บอสกำลังทำ
ต้องทำมา
เสียกำลังทำกับข้าวนะครับผมเฮียหวัง
อันนี้ลาบเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำ
โอเคครับเลียไม่ดิ้นตัดลิ้นทิ้งไปเลยครับเฮียบอกเฮียหวังบอกให้เลียเลียไม่ดิ้นนะให้ตัดลิ้นทิ้งไปเลย
อ้าว ตัดเอ็มก่อนบ่
เออ
เอ้
ถ้าเลียแล้วไม่ดิ้นเลย
เออลิ้น
ใหญ่แค่ไหนร้อยโลก็เลียล้มมาแล้ว
วันนี้เราเมนูซอยจุหรือจะทำก้อยครับ
ใครก่อนร้อยโลเลยไปเรียใครร้อยโลเลย
อ่าเราจะทำก้อยหรือจะทำจุนี่
อันนี้
อันนี้
ก้อยครับ
อันนี้
อ๋อพี่อ้อนครับผมเสียอ้อนตลาดบุงไว้ครับ
อันอันอันนี้อันนี้ที่ที่แรกที่แรกว่าว่าว่าสิไป
กำลังทำการ
อันนี้ย่าง
อันของเฮาน่ะก็
ครับ
เอาใส่
อ่า
เอามา
รถเลยก็ได้
อ่าอ่าไปไปไป
เอาเอามาก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพราะว่าอันนี้เกอ่อน
ใส่รถไปเลยเรา
เกอ่อนแล้วอันอัน
เอาใส่รางรถเลย
ใส่ลังรถเลยเดี๋ยวถ่ายคลิปยังไงแล้วให้น้าพลไปเก็บก่อน
อันนี้ไปด้วยก็ได้อะ
เออดูเนื้อ
เอามาเอามา
เนื้อสวยมาก
เดี๋ยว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 
กลับไปถึงก็จะหิวข้าวกันเนี่ย
เออเอาเอาใส่เลยเออ
เนื้อสวยมากเลยนะครับผมโอ้ตัวนี้
มีบีนะมันมีบีเอาเอา
เนื้อ
เอาเอาเพียมาเอออันนี้บี
เนื้อสวยมาก
เดี๋ยวเราใส่นี่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกัน